โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบว่าเรานะครับผม For of Fun
Today
Ranking
เย้วู้ฮู้เอ้เป็นยังไง
ขึ้นปีใหม่แล้วไอสัตว์เหมือนเดิมเลยเฮีย
เหมือนเดิมอะไร
ฮะคนดูเนี่ยก็น้อยเหมือนเดิม
เขากำลังอยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยน
แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมากับสิบอันดับไรเดอร์ที่เป็นสายดำสายมืดหลังๆนี่คนไทยนี่ชอบมากสายมู
ใช่ฮะสาย
สายดำ
สาย dark
เออ
เออ
คือจะดำให้ได้
เออครับผม
อ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป
อันดับที่สิบครับ Kamen Rider Arc Zero นั่นเอง
เออ ผมบอกเลยว่า Kamen Rider Arc Zero เนี่ยเป็น Kamen Rider ที่หน้าตาเนี่ยทมิฬมากเพราะว่าตาเขาเนี่ยมีแค่ข้างเดียวคือตาแดงข้างเดียว
ใช่ ครับผม
นะครับอันนั้นคือตาแดงคือยังไม่พังนะอีกตาข้างนึงพังไปแล้ว
อ่า มันเป็นต้อกระจกหรืออะไร
<laughs> พี่ไอสาตาแดงพังไอตาข้างนึงยังไม่พังแต่ว่าลวดลายเขาเนี่ยเห็นว่ามีการไล่สีขาวลงมานะครับแล้วเข็มขัดเนี่ยเป็นสีแดงผมบอกเลยว่ารูปร่างหน้าตาอะไรของเขาเนี่ยมันดูสมส่วนมากมันดูเท่มากๆเลยเป็นตัวร้ายเอาจริงนะดูดีกว่า
เออ ครับผม อ่าครับผม
Zero One อะ
มันดูดียังไงดูเขาข้างหนึ่งก็ไม่มีแต่เขาหนึ่งมี
เอาจริงๆมันเป็นไรเดอร์ยุคใหม่ไงมันดูแบบว่าเฮ้ยมันไม่สมประกอบนะ
อ๋อครับผม อ่าครับผม
คือมันกำลังจะพังนะแต่ว่าดูไปดูมาสิ่งของที่มันเก่าๆเนี่ยมันวินเทจ
อ๋อ โอ้โห เออจริงว่ะคุณบอส
สังเกตไหมเพราะถ้าเกิดว่าเราเห็นของเก่าปุ๊บราคาย่อมสูง
ใช่ครับ
แล้วเราเห็นไรเดอร์แบบนี้แน่นอนมันเท่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สนับมือก็มันจะคล้ายกับมีจะงอยขึ้นมาแบบนี้สวยงามมากๆเลยราศีตัวประกอบจังเลยฮะ
โอ้โห เออใช่ ครับผม เออ
ท่อน้ำสังเกตไหมมันจะมีท่อน้ำเนี่ยระโยงระยางเนี่ยทั่วตัวเลยไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำที่เสียบเข้าร่างกายเหมือนกับเป็นท่อที่เชื่อมต่อเป็นสายที่เชื่อมต่อคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์
ยังไงคุณมอส ใช่ว่ะ อ่า อ่าครับ เออ เรื่องจริงฮะ
เคสคอมพิวเตอร์ที่มีท่อน้ำอะไรแบบนี้แต่ว่ารอบนี้ท่อน้ำเหมือนจะพังพินาศมากเลยแต่ว่ามันดูสวย
โอ้โห ใช่ ใช่ครับ
ถึงมันจะรกแต่ว่ามันก็เป็นระเบียบดีมาก
เออฮะแหมเขาเรียกว่าคำนี่กำกวมซะเหลือเกิน อันดับที่เก้าครับ Kamen Rider Skull นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider Skull เนี่ยโผล่มาในภาคของดับเบิล
ใช่ฮะ
ภาคพิเศษ
ใช่
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คืออาจารย์ของโชทาโร่ด้วยและเขาเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่หัวร้านมากต้องเอาหมวกมาใส่
ครับ ใช่ฮะ
ถึงจะเท่ขึ้นถ้าเกิดว่ามาแบบหัวร้านเนี่ยไอสัตว์
โอ้โห
ผมนึกว่าหัวกะโหลกธรรมดา
หลอนเหลือเกิน
เออเหมือนผีเลยแต่ว่าพอใส่หมวกมันดูเท่
เออ ครับผม
ตาโตเหมือนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะครับและมีผ้าพันคอสีขาว
โอ้โห อ่าใช่
มันดูเข้าอยู่แล้วสีขาวสีดำมันดูเข้าอยู่แล้วส่วนลำตัวเนี่ยก็จะมีลายสีเงินเงินหน่อย
จริงฮะ ครับ เออครับผม
พาดไปมีซิกแพคมีเกราะไหล่สองเกราะเรียบร้อยเข็มขัดมีด้ามเดียว
อ่าครับ เออใช่ฮะ
นะครับก็คือสเคาเนี่ยก็คือแปลงร่างแค่คนเดียวก็คือใส่แค่ ข้างเดียวเท่านั้นส่วนลวดลายตรงขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
ใช่ โมเดลตัวของดับเบิลแหละแต่เป็นแค่สีดำ
ถ้าเกิดว่าเรามองดูภาพรวมนะเอาจริงนะมันดูดีกว่าดับเบิลนะเพราะว่าคนที่ชอบสาย
อ่าใช่ อ่าครับ
dark สายดำเนี่ยคือต้องชอบตัวนี้แน่นอนเพราะว่าดับเบิลมีแฟงจ็อกเกอร์สีขาวเยอะเกิน
อ่า อ่าครับ เออว่ะ
บางทีเขาอยากได้สีดำแบบนี้เออมันถึงจะเท่แล้วปากเนี่ยคุณแจ๊ดนี่ชอบมากปากเนี่ยแดกข้าวไม่ได้แน่นอนต้องสูดดมเข้าไปอย่างเดียวพีอย่างเดียว
ใช่ฮะ เออ มึงจะพีเฮียอะไรหรอนะ อันดับที่แปดครับ Kamen Rider Dark คาบุโตะนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าดาร์คคาบุโตะเนี่ยดีไซน์ต้นแบบมาจากคาบุโตะเลยนะแทบจะเหมือนกันเด๊ะแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีคาบุโตะเนี่ยเป็นสีแดงแต่ว่าอันนี้เป็นสีแดงที่เป็นสีแดงแก่ๆเออซึ่งลวดลายเขาเนี่ยเป็นอักขระเลยนะที่จริงมันเป็นภาษานะ
ใช่ ใช่ครับ ทำเป็นลวดลายแทนอะไรอย่างนี้ เออ อ๋อเหรอ
มันมีหลายภาษาในนี้มากเลยแต่ว่าคุณแจนโง่ไงก็เลยไม่รู้หรอกมีผมรู้คนเดียว
อ่ะ แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ข้างนึงอ่ะว่าไอสัตว์แจ๊ดอีกข้างนึงว่าไอเหี้ยแจ๊ด
กูว่ามึงมโนในหัวเอง
ซึ่งดวงตาเขาเนี่ยเป็นสีเหลืองแน่นอนว่าคาบุโตะสีฟ้าใช่ไหมแต่นี่สีเหลืองเอาจริงสีเหลืองแม่งเท่กว่า
ครับผม อ่า อ่าครับผม
นะครับเพราะว่าสีเหลืองกับสีดำเนี่ยแม่งเข้ากันอยู่แล้ว
อ่าครับ
นะครับลำตัวเนี่ยจะคล้ายคาบุโตะเลยทุกอย่างคือเหมือนคาบุโตะเลยแค่แตกต่างกันแค่สีตาและลวดลายแค่นั้นเอง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ซึ่งคนที่มองคาบุโตะสวยมองตัวนี้ก็ต้องสวยตามหรืออาจจะสวยมากกว่าคาบุโตะอีก
อันดับที่เจ็ดครับ Kamen Rider Dark คิบะนั่นเอง
ถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปบาร์เนี่ยคงจะชอบตัวนี้เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าโผล่มาเนี่ยโคตรจะเก่ง
ใช่ฮะ ใช่
ในช่วงแรกเท่านั้น
ครับ
พอเวลามาดูดีไซน์ของเขาเนี่ยแดงขีบดำแล้วดำเนี่ยเรียงตั้งแต่ต้นคอมาถึงขาเลยนะถือว่าเท่มากเกาะสีแดงพาดผ่านลำตัว
โอ้โห ใช่อ่าครับผม ครับผม
นะครับเข็มขัดก็ดูสวยเป็นอ่าคลิปแบ็กรุ่นที่สองไหมสีแดงอมดำนะครับถือว่าสวยงามทุกอย่างเกาะอะไรอะไรแบบนี้คล้ายๆกับคิบะเอ็มเพลเลอร์ฟอร์มแต่ว่าจะเป็นสีแดง
ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
สีแดงแบบเลือดหมูแบบเข้มๆหน่อย
โอ้โห บ่งบอกถึงความเป็นราชาผู้ชั่วร้าย
ส่วนหน้าตาของเขาเนี่ยเอาจริงนะออกแบบมาจากค้างคาวเลยปีกค้างคาวอยู่ข้างล่างแล้วก็ค้างคาวเนี่ยอยู่ตรงกลางหน้าผากสีตรงตาเนี่ยเป็นสีเขียวแก่ๆหน่อยแล้วก็มีการตัดเส้นสีดำเล็กน้อยแม่งโคตรเท่เลย
อ่าครับ อืม อ่าครับ
นะครับปากเป็นสีเงินเงินหน่อยนะครับก็ถือว่างดงาม
ใช่ฮะ
เอาจริงแม่งสวยกว่าคิบะเอ็มเพลเลอร์ฟอร์มก็ตัวนี้เลย
เออครับผม
นะครับสายมืดต้องตัวนี้เท่านั้น
อันดับที่หกครับ Kamen Rider เดลต้านี่นะฮะ
หลังจากการดูซีรีส์ไฟเนี่ยแม่งดำทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นเออเดลต้าไคซาไฟอย่างเงี้ยมันมีสีดำเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองสามตัวนี้เนี่ยตัวไหนโดดเด่นที่สุดก็คือเดลต้าเพราะว่าเดลต้าเนี่ยมีการไล่เฉดสีเพราะว่าสีขาวมาตัดกับสีดำได้ลงตัวที่สุดแล้วก็มีส่วนดวงตาเนี่ยดวงตาจะเป็นสีส้มอ่อนๆหน่อย
เออ อ่า ใช่ครับ อ่าใช่ฮะ อ่า อ่าครับ
นะครับแล้วก็จะมีอักขระอยู่ข้างบนเขียนว่าไอสัตว์แจ๊ด
เมื่อไอสัตว์แจ๊ดเยอะจังวะ โตเอ็นเกลียดคุณแจ๊สหรือยังไง
ตรงอ่าตรงอกเนี่ยอกไก่เขาเนี่ยจะเขียนว่า
อ่าครับผม
Love มอส
เลิฟมอสมึงไปไดนาไปเลิฟมอส
ก็ถือว่าดูดีเข็มขัดก็สวยงามนะครับและรอบนี้จะมีปืนด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไรเดอร์ในไฟเนี่ยไม่มีใครถือปืนเลยนะเอาปืนไว้ข้างๆไม่มีนะ
อ่าครับผม อ่าใช่ฮะ อ้าว อ้าวแล้วใครสามันไม่ได้ถือปืนหรือยังไง
มันถือดาบ
อ๋อครับผม
ดาบที่ยิงปืนได้
อ่า อันดับที่ห้าครับ Kamen Rider Black นั่นเองฮะ
เอาใจคนยุคเก่าหน่อยเพราะว่าคนยุคก่อนเนี่ย
ครับ
Black นี่คือที่หนึ่งเลยเขาเรียกว่ามันเป็นสีดำไงเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นยุคคนเหล็ก
เออจริงฮะ อ่า
ไรเดอร์จะมาเป็นชุดผ้านี่มันคงจะไม่ได้แล้ว
อ่าครับผม
ต้องเป็นชุดเกราะเหล็กเท่านั้นซึ่ง
โอ้โห
Black ก็ตอบโจทย์เลยไม่ว่าจะเป็นตาที่สีแดงแล้วก็ดำทั้งตัวเข็มขัดสีขาวจั๊วะไปที่ไหนคนก็ชอบผู้หญิงเห็นเนี่ยเอาเดินเข้าไปกอดเลย
ครับผม ครับ ครับผม โอ้โห
หมดห่วงเรื่องการคุ้มครองโลก
เราคิดได้ยังไงมันคุ้มครองโลกยังไง
ก็เขาเนี่ยต่อสู้กับโนมุฮิโกะเห็นไหมใช้ดาบเนี่ยกำจัดองค์กรกลมกล่อม
อ๋อครับผม โอ้โห
ไอสัตว์เป็นศัตรูกับไออานิโยโมโตะ
พี่หลังๆนี่พี่พูดไปเรื่อยดีกว่า พี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องดีไซน์ละ แต่มันก็ดูดีไงมันเป็นดำแล้วก็แดงแล้วก็มีรอยเนี่ยอะเหลือง
อ่า
แดงอะไรอย่างงี้มัน
เออใช่
มันเป็นพื้นฐานในการดีไซน์คาเมนไรเดอร์สีดำอยู่แล้วอันดับที่สี่ครับคาเมนไรเดอร์คูกะ Ultimate Form
ผมบอกเลยว่าอันนี้น่าจะเป็นเด็กเส้นของคุณแจ๊ดนะครับส่วนตัวคุณแจ๊ดเลยชอบมาก
อ่าใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าเปิดตัวมาทีไรเนี่ยก็แพ้เขากากเหลือเกินโดนดีเคบกระทืบ
อะไรมันคนละตัว
เอาไม่ใช่เหรอ
เอาของโกไดยูสุเกะ
อ๋อในภาคคูกะ
ใช
ที่โผล่มาเจออุดากุบ้าไซบ้าแล้วโดนต่อยเข็มขัดแล้วร้องโอดโอย
่ อ่าใช่ฮะ
แล้วก็ปล่อยให้อีโจเนี่ยยิงซ้ำที่กระบาลของอุดากุบ้าไซบ้า
เออ
คือตัวเองไม่ได้ฆ่านะไอ้เหี้ยไปต่อยก็โง่ไป
เขาสู้กันหลายครั้งไงเขา
อ๋อ
บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ว่าพูดถึงดีไซน์เขาเนี่ยดีไซน์เขาเนี่ยตาแดงแน่นอนว่าแดงคู่กับดำเนี่ยมันสวยงามมาก
อ่ายังไง ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เขาเรียกเป็นเขาสีเหลืองแล้วกัน
อ่าครับผม
มันเพิ่มเติมมาเพราะว่าร่างต่างๆคู่กันเนี่ยเขาแม่งเหมือนกับเขาเล็กๆคุณแจ๊ดนี่ชอบมากร่างสีขาวเนี่ยเขาสวยมาก
อ่า อ่าใช่ โอ้แทบจะไม่มีเขาเขาสวยอะไร
นี่คือร่างที่วิวัฒนาการเต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดอยากวิวัฒนาการมากกว่านี้ต้อง
ใช่ครับ
Rising Ultimate Form
วิวัฒนาการให้ดูแย่กว่าเดิมเลย
แต่เขาเขาเยอะกว่านะ
ใช่ฮะ
สังเกตไหมว่าเขาคูกายิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งเก่ง
เขาบอกว่ามันอย่างนั้น
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบร่างกลางๆแบบเท่ๆเนี่ย
เออ เออ
Ultimate Form เอาอยู่เพราะว่าดีไซน์เปิดตัวมาเนี่ยเด็กยุคนั้นเนี่ยว้าวมากโอ้โห แม่งโคตรเท่เลยและโผล่มาแค่ตอนเดียวด้วย
ครับผม
หลายคนเลยว้าวไงตอนนี้ฟิกูอาร์ตเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บกันลังงมเลยว่าแล้วมันหายากมากด้วย
ใช่ ใช่ จริงฮะอันดับที่สามครับคาเมนไรเดอร์แจ็ครีไวท์นั่นเอง
ผมบอกเลยว่ายุคเลวะเนี่ยสีดำเนี่ยหายากมากเพราะว่ามันจะมีสีอื่นเยอะมากๆเลยแต่ว่าสะดุดตาเนี่ยก็น่าจะเป็นอ่าแจ็คนาราทิพย์
อ่า อ่าผมแจ๊ดฮะโอเค
โอเค ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยเห็นนะมันจะเป็นสีดำสลับกับสีเทาอ่อนๆ
เออครับผม
นะครับมันดูเข้ากันดีแล้วก็มันมีลวดลายแจ็ครีไวท์เนี่ยมันมีลวดลายที่โฉบเฉี่ยวมาก
ครับผม
ด้านซ้ายกับด้านขวาจะไม่เหมือนกัน
อ่ายังไงคุณมอส
มาทางด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายเขาเนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่มันแหลมคมเยอะมากมีความโฉบเฉี่ยวมีความคมมีความแหลมเข้ากับไว้ที่มีความเหลี่ยมพอเขามาเป็นร่างนี้เนี่ยทำการไปกระทืบทุกคนเลย
อ่า อืมครับ โอ้โห เขาอยากจะมาต่อสู้ไงเพราะเขาได้อิสระเขาควบคุมร่างแล้วร่างนี้
ไว้เนี่ยจุดเด่นเขาคือสีฟ้า
ครับผม
แน่นอนว่าตาเขาเป็นสีฟ้าอีกข้างนึงก็สีฟ้าแต่ว่ามันมีความโฉบเฉี่ยวเข้าไป
โอ้โห
ผมชอบส่วนหนึ่ง
อะยังไงคุณมอส
ส่วนสีฟ้าตรงลายบนอ่าหน้าอก
อ่า
นมขวา
ครับผม
มันเหมือนมีลายสีเปื้อน
โอ้โห
ทำไมเขาไม่ไปเช็ดออก
ไม่เขาให้มันดูแบบตัดกันกับดวงตาเขาเอ
เอ อนะครับดูสวยงามนะครับขาแขนอะไรอย่างเงี้ย
อ อ่า
มันดูเหมือนปีศาจมันดูเหมือนเวนอม
ใช่ฮะ โอ้โห
เอออันนี้ดูเหมือนจริงเพราะว่าเวนอมเป็นสีดำไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าตาสีแดงเนี่ยคือโอ้โหชัดเลย
อ่าครับ เออครับ
นะครับก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
อันดับที่สองครับ Kamen Rider Build ฮาศาสตร์นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider Build เนี่ยร่างนี้เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยเอาจริงนะชอบมากแล้วโผล่มาเนี่ยเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะเขาจะบ้าคลั่งมากแต่ว่าตอนหลังเนี่ยสู้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยสัตว์
อ่า เพราะว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ไงเขาก็เลยแพ้โรคไปตอนนั้นเออ
เออ อ๋อไม่เขาเต็มที่แล้วเคยเห็นไหมกรีดเนี่ยเห็นไหมโดนบิวฮาศาสตร์เล่นงานไป
โอ้โห
เกือบตายเห็นไหมอะไรคือควบคุมไม่ได้มันไม่เก่งแล้วมันจบแล้วมันต้องชูลงร่างใหม่
อ่าครับ อ๋อ อ๋อครับผม
ดูวันโจนี่สัตว์ได้ร่างแมกมาเนี่ยโหดชิบหายเลยโหดจนจบเรื่อง
อ่าครับผม เออ
พูดถึงดีไซน์ร่างนี้เนี่ยมีความโฉบเฉี่ยว
ครับ
คล้ายๆกับตัวของแจ็ครีไวท์
อ่ายังไง
นะครับเพราะว่ามีความแหลมเหมือนกันแต่ว่าตาเนี่ยเป็นจุดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าและก็สีแดง
ครับผม เออ อ่าครับ
สีฟ้าเนี่ยคือรถถัง
อ่า
สีแดงนี่คือกระต่ายทองคำ
กระต่ายทองคำนั้นเป็นสีแดงได้ยังไงฮะ มึงไปเรื่อยนะ ก็กระต่ายธรรมดาเนี่ย
เออกระต่ายธรรมดาด้านหลังเนี่ยมันเหมือนจะมีจงอยแหลมขึ้นมานะครับมันดูสวยงามมากมันเหมือนกับเป็นนักรบที่ไม่มีคอเหมือน
อ่าครับ
Black อาร์ เอ็กซ์ อ่ะ
โอ้โห
แต่ว่ามันดูดีกว่า Black อาร์ เอ็กซ์ นะ
ใช่ครับ
แล้วก็สีดำอะไรลวดลายต่างๆนานาเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมันดูคมมันดูเหลี่ยมเอาจริงนะผมอยากให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดอันดับหนึ่งสวยกว่านี้ผมก็ต้องยอมอะ
โอ้ อ่าครับผม
นะครับเพราะว่าอันนี้แม่งสุดใจผมละอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็น Kamen Rider ตัวไหนเป็นอ่ามาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือ
Kamen Rider ริวงานนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าดีไซน์ริวคีเนี่ยว่ากากแล้ว
อ่ายังไง
พอมาเป็นริวงานเนี่ยเอาจริงนะด้อยกว่าริวคีเยอะ
แล้วมาอันดับหนึ่งได้ยังไง
ผมไม่รู้คนจัดเพราะคนจัดเนี่ยเขาบอกให้อวยตรงนี้
อ่าครับผม
เราก็ต้องอวย
ครับ
นะครับเพราะว่าริวงานเนี่ยโผล่มาในภาค movie ไงผมชอบตอนที่เขาอยู่กลางคืนมากเพราะว่ามันจะเห็นดวงตาเขาเป็นสีแดง
ทำไมคุณบอส เออ
มันทำให้ดูโดดเด่นมากๆแล้วตัวนี้เนี่ยโผล่มาในภาคดราก้อนไนท์ด้วยพูดถึงในภาคริวคีเนี่ย
อ่าครับ อ่าครับผม
มันจะมีสีดำสลับกับสีเหลือง
อ่าครับ
ไม่ใช่เป็นสีเหลืองธรรมดานะเป็นสีเหลืองทองคำเปลวเข็มขัดที่สวยมากสีเทาๆอ่อนๆหน่อย
อ่าครับผม เออครับ
นะครับมันเอาจริงสีเทาสีเหลืองสีดำมันดูเข้ากันสุดแล้วแล้วก็ยิ่งอยู่ในตอนคืนเนี่ยเอาจริงนะกินขาดทุกตัว
ใช่ฮะ
ริวงะอยู่ตอนวันเนี่ยมันจะไม่มีแสงไงแต่ว่าถ้าเกิดอยู่กลางคืนเนี่ยต่อให้บิวฮาศาสตร์มาอยู่กลางคืนเนี่ยก็สู้ริวงะร่างดำไม่ได้เอาจริง
ใช่ฮะ เออ
ริวงะร่างดำด้วยนะแปลว่ามีหลายร่างเลยพี่
ไม่มันมีร่างเดียวแต่ให้พูดว่ามันเป็นสีดำไง
เออริวงะอีกโลกหนึ่งนะเป็นโลกกระจกนะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับไรเดอร์สีดำดำมากๆดำปิดปีเป็นไงคุณแจ๊ด
อ่ะ หลายคนนี่น่าจะสนุกสนานนะฮะแล้วก็มีความคิดเห็นที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง
อ่า
ก็พิมพ์มากันไป
ครับ
ถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยถ้าไม่ชอบเลยทำยังไง
ครับ กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไร
เสื้อเมื่อไหร่จะขายหมดทีวะคุณว่าจะเอาตังค์แล้วเนี่ย
เสื้อขายหมดหรอก ไม่มีวัน
<laughs>
ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้พร้อมกับช่องอ่า
ครับ
Movie Dog ก็ไปติดตามกันได้
เออ
นะครับผมมีไลฟ์สดแล้วก็ไปสมัครสมาชิกได้ด้วย
เออ
ห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะเขามาทักซื้อเสื้อเนี่ยมึงก็ไปเมินเขาเขาซื้อเสื้อเราไปเนี่ยเขาส่งคืนเนี่ยคืออะไร
ไม่มีมีแต่ผมได้บอกรายละเอียดนะว่าเหลืออะไรบ้าง
เออ
เขาก็เงียบ
เอาอย่างนั้นไอ้พูดเงียบๆนะบางทีถ้าเกิดว่าของหมดนะไม่ต้องมาร้องนะ
อ่าครับผม
ไม่มีให้นะจริงแล้วผมจะยึดเงินคุณด้วย
เออ แล้วไปยึดเงินเขาทำไม
<laughs>
เกี่ยวอะไรเลย
เออ
อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ